บทที่ห้า ผมเล่นไพ่พินอคเคิลกับม้า ผมฝันประหลาดที่สุด ในฝันมีสัตว์หลายตัวต้องการจะฆ่าผม ที่เหลือต้องการของกิน ผมคงจะตื่นขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ตกใจกับสิ่งที่พบเห็น และได้ยินจนสลบไปอีก ผมจำได้ว่านอนอยู่บนเตียงอันอ่อนนุ่ม มีคนกำลังป้อนอาหารที่รสชาติเหมือนข้าวโพดอบเนยให้ผม เพียงแต่ว่ามันเป็นพุดดิ้ง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งโน้มตัวอยู่เหนือร่างของผม เธอยิ้มเยาะในขณะที่ใช้ช้อนปาดอาหารที่เลอะอยู่ตรงคางให้ผม เมื่อเธอเห็นผมลืมตาขึ้น เธอก็ถามว่า จะเกิดอะไรขึ้นในวันครีมายัน ผมพยายามเปล่งเสียงว่า อะไรนะ เธอมองไปรอบๆ เหมือนกลัวว่าจะมีใครมาได้ยินเข้า เกิดเรื่องอะไรขึ้น อะไรถูกขโมยไป พวกเราเหลือเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะ ฉันขอโทษ ผมพูดเบาๆ ฉันไม่เข้า ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตู เด็กหญิงรีบป้อนพุดดิ้งใส่ปากของผม หนต่อมาที่ตื่นขึ้น เด็กหญิงคนนั้นหายไปแล้ว แต่มีหนุ่มผมทองมาดเท่คนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนเป็นนักกีฬาโต้คลื่น ยืนมองผมอยู่ตรงมุมเตียง เขามีดวงตาสีฟ้า มากมาย อย่างน้อยก็หนึ่งโหลอยู่บนแก้ม หน้าผากและหลังมือ เมื่อผมได้สติดีแล้ว รอบตัวผมก็ไม่มีอะไรประหลาดอีก เพียงแต่มันดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้น ผมกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงเฉลียงบ้านอันกว้างขวาง มองออกไปเห็นทุ่งหญ้าบนเนินเขาเขียวขจีอยู่ไกลๆ ในอากาศมีกลิ่นคล้ายสตรอเบอรี่ ผมมีผ้าห่มคลุมขาและมีหมอนหนุนหัวอยู่ ทุกอย่างยอดเยี่ยมไปหมด ยกเว้นแต่ในปากของผม รู้สึกเหมือนกำลังมีแมงป่องมาทำรังอยู่ข้างใน ลิ้นของผมแห้งผากและแสบ ฟันทุกซี่ของผมก็เจ็บระบม บนโต๊ะข้างตัวมีเครื่องดื่มในแก้วทรงสูง มันดูเหมือนน้ำแอปเปิ้ลใส่น้ำแข็ง มีหลอดสีเขียวและร่มกระดาษอันเล็กปักอยู่บนลูกเชอร์รี่มาราชิโน่ มือของผมไร้เรี่ยวแรงจนเกือบทำแก้วหล่น ระวังนะ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น โกลเวอร์ยืนพิงราวเฉลียงอยู่ เขาดูเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งสัปดาห์ แขนข้างหนึ่งหนีบกล่องรองเท้าเอาไว้ เขาใส่กางเกงยีนส์สีฟ้า รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์สไฮท็อป และสวมเสื้อยืดสีส้มสว่างสดใสที่เขียนว่า แคมป์ฮาล์ฟบลัด เขาคือโกลเวอร์คนเดิม ไม่ใช่โกลเวอร์ที่เป็นแพะ บางทีผมอาจจะฝันไป บางทีแม่ของผมอาจจะไม่ได้เป็นอะไร เราอาจจะยังอยู่ในระหว่างการเที่ยวพักผ่อน และพวกเราก็มาแวะพักที่บ้านหลังใหญ่นี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วก็ นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ โกลเวอร์บอก ฉัน เอ่อ นี่คือสิ่งที่ฉันพอจะทำให้นายได้ ฉันกลับไปที่เนินเขาอีกครั้ง คิดว่านายอาจจะต้องการสิ่งนี้ เขาวางกล่องรองเท้านั้นลงบนตักของผมอย่างระมัดระวัง ข้างในกล่องคือเขากระทิงสีดำขาว ตรงฐานของมันมีรอยขรุขระที่เกิดจากการฉีกขาด ปลายแหลมของมันยังเลอะไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง มันไม่ใช่ความฝัน มิโนทอร์ ผมพูด เอ่อ เพอร์ซี่ ฉันว่าอย่า แต่นั่นเป็นชื่อของมันในตำนานกรีกไม่ใช่หรอ ผมถาม มิโนทอร์ครึ่งคนครึ่งกระทิง โกลเวอร์มีท่าทีกระสับกระส่าย นายสลบไปตั้งสองวันเต็มๆ นายจำอะไรได้บ้าง แม่ของฉัน แม่เป็นอะไรไปจริงๆหรือเปล่า โกลเวอร์ได้แต่ก้มหน้ามองพื้น ผมมองผ่านทุ่งหญ้าไป เห็นป่าละเมาะ ลำธารคดเคี้ยว และไร่สตรอเบอรี่หลายเอเคอร์แผ่กว้างอยู่ภายใต้ท้องฟ้าสีน้ำเงิน หุบเขานี้ห้อมล้อมไปด้วยเนินเขาน้อยใหญ่ เนินลูกที่สูงที่สุดซึ่งอยู่ตรงหน้าพวกเราคือเนินเขาที่มีต้นสนสูงใหญ่อยู่บนยอด มันดูสวยงามภายใต้แสงอาทิตย์ แม่ของผมจากไปแล้ว โลกควรจะมืดมิดและหนาวเย็นสิ ไม่ใช่สวยงามเช่นนี้ ฉันขอโทษ โกลเวอร์สูดน้ำมูก ฉันทำพลาด ฉัน ฉันเป็นแซเทอร์ที่ไม่ได้เรื่องที่สุดในโลก เขาโอดครวญพร้อมทั้งใช้เท้าตะกุยพื้นดินโดยแรง แรงจนเท้าของเขาหลุดออกมา ผมหมายถึงรองเท้าคอนเวิร์สไฮท็อปของเขาน่ะ ข้างในเป็นโฟมซึ่งเจาะรูสำหรับกีบเท้าเอาไว้ โอ้ สติ๊ก เขาอุทาน มีเสียงฟ้าลั่นครืนครานทั้งที่อากาศยังปลอดโปร่ง เมื่อเขายัดกีบเท้ากลับเข้าไปในเท้าปลอมแล้ว ผมก็พอจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น โกลเวอร์เป็นแซเทอร์ ผมพนันได้เลยว่าถ้าโกนผมสีน้ำตาลของเขาออกละก็ เราจะได้เห็นเขาบนหัวโกลเวอร์แน่ แต่ตอนนี้ผมกำลังเศร้าเกินกว่าที่จะสนใจว่ามีแซเทอร์อยู่บนโลกนี้จริง หรือแม้กระทั่งมิโนทอร์ก็ตามที ผมสนใจแค่ว่าแม่ถูกบีบจนร่างกายสลายหายไปเป็นแสงสีเหลืองแล้วจริงๆน่ะหรอ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ตัวคนเดียว เป็นเด็กกำพร้า ผมคงจะต้องอาศัยอยู่กับเกฟตัวเหม็น ไม่มีทาง ผมจะไปนอนข้างถนน แล้วค่อยแกล้งทำตัวเป็นเด็กอายุสิบเจ็ด จากนั้นก็ไปสมัครเข้ากองทัพ ผมจะต้องทำอะไรสักอย่าง โกลเวอร์ยังคงสูดน้ำมูกอยู่ เด็กที่น่าสงสาร แพะที่น่าสงสารต่างหาก หรือว่าแซเทอร์ เออ ช่างเถอะ เขาดูเหมือนนักเรียนที่กำลังจะโดนครูตี ผมพูดออกไปว่า มันไม่ใช่ความผิดของนาย มันเป็นความผิดของฉันสิ ฉันควรจะปกป้องนายนะ แม่ขอร้องให้นายคอยคุ้มครองฉันเหรอ เปล่า แต่นั่นเป็นหน้าที่ของฉัน เพราะฉันเป็นผู้ดูแล อย่างน้อยก็เคยเป็น แต่ทำไม ทันใดนั้นผมก็รู้สึกมึนงง สายตาเริ่มพร่ามัว อย่าหักโหมสิ โกลเวอร์พูด เอานี่ เขาช่วยประคองแก้วและถือหลอดจ่อปากผม ผมสะดุ้งเมื่อดื่มมันลงไป เพราะผมคิดว่ามันจะเป็นรสชาติของน้ำแอปเปิ้ล แต่ไม่ใช่เลย มันเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ เป็นคุกกี้เหลวและไม่ใช่คุกกี้ทั่วๆไป แต่เป็นคุกกี้สีฟ้าที่แม่ของผมอบเอง หอมกลิ่นเนยและร้อนกรุ่น ช็อกโกแลตชิพยังละลายอยู่ เมื่อดื่มมันลงไป ร่างกายของผมรู้สึกร้อนวูบและมีเรี่ยวแรงขึ้น ความเศร้าเสียใจยังคงไม่จางหาย แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนแม่กำลังลูบแก้มของผมอยู่ ป้อนคุกกี้ให้ผมเหมือนกับตอนที่ผมยังเป็นเด็ก และบอกว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ผมดื่มมันหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ผมจ้องมองแก้วเปล่า ทั้งที่เพิ่งจะดื่มเครื่องดื่มร้อนลงไป แต่น้ำแข็งในแก้วกลับไม่ละลาย อร่อยไหม โกลเวอร์ถาม ผมพยักหน้า รสชาติมันเป็นยังไงหรอ เขาถามเสียงอ่อย ผมรู้สึกผิด ขอโทษนะ ผมบอก ฉันน่าจะแบ่งให้นายชิม เขาเบิกตา เขาเบิกตากว้าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันแค่อยากรู้น่ะ มันเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ผมบอก ที่แม่ของฉันทำเอง เขาถอนหายใจ แล้วตอนนี้นายรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนสามารถโยนแนนซี่โบโบฟิตไปได้ไกลสักหลายร้อยหลาเลยล่ะ ดีแล้ว เขาบอก ดีแล้ว แต่ฉันว่านายอย่าดื่มมันมากกว่านี้เลย นายหมายความว่ายังไง เขาหยิบแก้วเปล่าไปจากมือของผมอย่างระมัดระวัง ราวกับมันเป็นระเบิดไดนาไมต์ แล้ววางมันลงบนโต๊ะ มานี่สิ ไครอนกับคุณดีกำลังรอนายอยู่ เฉลียงอยู่รอบตัวบ้าน ขาของผมอ่อนแรงเมื่อต้องเดินไกลๆ โกลเวอร์บอกว่าจะช่วยถือเขามิโนทอร์ให้ แต่ผมกลับถือมันไว้แน่น ผมจ่ายค่าตอบแทนสำหรับของที่ระลึกชิ้นนี้ไปด้วยสิ่งซึ่งมีค่ามหาศาล ผมไม่ยอมปล่อยมันไปแน่ เมื่อเราเดินมาถึงอีกด้านหนึ่งของตัวบ้าน ผมถึงกับตกตะลึง จากตำแหน่งที่ตั้ง เราอยู่ตรงชายฝั่งทิศเหนือของลองไอแลนด์ เพราะตรงด้านนี้ของบ้านคือหุบเขาซึ่งทอดตัวยาวไปจนถึงพื้นน้ำทะเล ที่ส่องประกายระยับด้วยระยะทางเกือบหนึ่งไมล์ แต่จากตรงนี้ไปถึงจุดเชื่อมต่อกับทะเลนั้น ผมไม่เข้าใจภาพทิวทัศน์ที่มองเห็นเลย มันเต็มไปด้วยอาคารที่เหมือนกับสถาปัตยกรรมแบบกรีกโบราณ ศาลากลางแจ้ง อัฒจันทร์ มหรสพ สนามกีฬารูปวงกลม แต่มันดูใหม่ เสาหินอ่อนสีขาวก็ยังคงส่องประกายอยู่ใต้แสงอาทิตย์ หลุมทรายใกล้ๆ มีเด็กนักเรียนกับแซเทอร์มากมายกำลังเล่นวอลเลย์บอลกัน ในทะเลสาบเล็กๆ มีเรือแคนูล่องอยู่ เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนในเสื้อสีส้มเหมือนโกลเวอร์กำลังวิ่งไล่จับกันอยู่ใกล้ๆ บริเวณบ้านพักหลายหลังในป่า บางคนกำลังซ้อมยิงธนู บางคนกำลังขี่ม้าไปตามแนวป่า ผมไม่รู้ว่าผมกำลังมองเห็นภาพหลอนหรืออย่างไร เพราะม้าตัวนั้นมันมีปีก ที่ปลายเฉลียงมีชายสองคนนั่งเล่นไพ่อยู่บนโต๊ะ เด็กผู้หญิงผมสีบลอนด์ที่ป้อนพุดดิ้งรสข้าวโพดให้ผมกำลังยืนพิงราวเฉลียงอยู่ด้านข้าง ชายที่นั่งหันหน้าเข้าหาผมตัวเล็กแต่อ้วนฉุ เขามีจมูกสีแดง ดวงตาสุกใสคู่โต และผมหยิกสีดำที่เกือบจะเป็นสีม่วง เขาดูเหมือนเทวดาตัวน้อยๆที่เห็นตามภาพวาด แล้วเรียกว่าอะไรนะ ฮับบับเหรอ ไม่ใช่ เชอรับต่างหาก นั่นแหละ เขาดูเหมือนทูตสวรรค์เด็กที่อยู่ในวัยกลางคน เขาสวมเสื้อฮาวายลายเสือ และเหมาะเจาะต่อการเป็นขาไพ่ของเกฟได้เลย เพียงแต่ผมรู้สึกว่าชายคนนี้คงจะพนันหนักกว่าพ่อเลี้ยงของผมเป็นแน่ นั่นคือคุณดี โกลเวอร์กระซิบบอกผม เขาเป็นผู้อำนวยการค่าย สุภาพกับเขาหน่อยนะ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อแอนนาเบธ เชส เธอเป็นสมาชิกคนหนึ่ง แต่ก็อยู่มานานกว่าพวกเรา แล้วนายก็รู้จักกับไครอนอยู่แล้ว เขาชี้นิ้วไปยังชายซึ่งนั่งหันหลังให้ผม แรกสุดผมเห็นว่าเขานั่งอยู่ในรถเข็น จากนั้นผมก็จำเสื้อแจ็คเก็ต ที่เป็นขุยของเขาได้ รวมทั้งผมรอมด่ำสีน้ำตาลและหนวดเครารุงรัง คุณบรันเนอร์ ผมร้อง ครูสอนภาษาละตินหันมายิ้มให้ผม ดวงตาของเขาทอประกายเจ้าเล่ห์เหมือนอย่างในบางครั้งที่เขาให้ทำแบบฝึกหัด และทุกข้อมีคำตอบที่ถูกต้องคือข้อบี อ่า ดีเลยเพอร์ซี่ เขาพูด ตอนนี้เราก็มีคนเล่นไพ่พินอคเคิลกันครบสี่ขาแล้ว เขาให้ผมนั่งข้างคุณดี ซึ่งมองผมด้วยดวงตาแดงก่ำ พร้อมกับถอนหายใจอย่างหนักหน่วง โอ้ ฉันคงต้องพูดแบบนี้สินะว่า ขอต้อนรับสู่แคมป์ฮาล์ฟบลัด แต่อย่าหวังว่าฉันจะต้องดีใจที่ได้เจอนายละ อ่า ขอบคุณครับ ผมเขยิบเก้าอี้ห่างออกมาจากเขาเล็กน้อย ถ้าจะมีอะไรบางอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเกฟล่ะก็ นั่นคือการดูออกว่าผู้ใหญ่คนไหนเพิ่งกระดกเหล้ามา เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกผมว่าคุณดีเป็นคนประเภทไม่แตะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งั้นผมก็เป็นสาเธอแล้ว แอนนาเบธ คุณบรันเนอร์เรียกเด็กหญิงผมสีบลอนด์คนนั้น เธอเดินมาข้างหน้า แล้วคุณบรันเนอร์ก็แนะนำเราทั้งคู่ให้รู้จักกัน เพอร์ซี่สาวน้อยคนนี้คอยพยาบาลจนเธอแข็งแรงดี แอนนาเบธที่รัก เธอช่วยไปดูเรื่องที่นอนให้เพอร์ซี่หน่อยสิ จากนี้เราจะให้เขานอนในห้องพักหมายเลขสิบเอ็ดไปก่อน แอนนาเบธบอกว่า ได้ค่ะไครอน เธออาจจะมีอายุเท่ากับผม แต่ตัวสูงกว่าสักสองสามนิ้วได้ แถมยังดูเป็นนักกีฬามากกว่าผมเยอะ เมื่อมองดูผิวสีแทนและผมบลอนด์หยิกลอนของเธอแล้ว เธอแทบจะเหมือนกับสาวๆในแคลิฟอร์เนียทั่วไป ยกเว้นแต่ดวงตา ดวงตาทั้งคู่ของเธอเป็นสีเทาจนน่าใจหาย เหมือนกับพายุเมฆ มันสวยงามแต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ราวกับเธอกำลังประเมินว่าถ้าต่อสู้กันวิธีไหนถึงจะโค่นผมได้เร็วที่สุด เธอมองดูเขามิโนทอร์ในมือของผม จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองผมอีกครั้ง ผมนึกว่าเธอจะพูดว่า เธอฆ่ามิโนทอร์เหรอ ไม่ก็ ว้าว เธอนี่เจ๋งไปเลย หรืออะไรทำนองนั้น แต่เธอกลับพูดแค่ว่า นายนอนน้ำลายไหลน่ะ เธอวิ่งไปในสนามหญ้า ผมสีบลอนด์ของเธอปลิวไสยาอยู่ด้านหลัง แล้วผมเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างประหม่า ครู เอ่อ ทำงานที่นี่เหรอครับ คุณบรันเนอร์ ไม่ใช่คุณบรันเนอร์ ชายที่เป็นคุณบรันเนอร์พูด นั่นเป็นแค่ชื่อปลอมเท่านั้น เธอเรียกฉันว่าไครอนก็แล้วกัน ก็ได้ครับ ผมรู้สึกสับสน ผมหันไปมองทางผู้อำนวยการ แล้วคุณดีนี่ย่อมาจากคำว่าอะไรหรือเปล่าครับ คุณดีหยุดสับไพ่ เขามองหน้าผมราวกับผมเพิ่งเรอออกมาคำใหญ่ เจ้าหนู ชื่อเป็นสิ่งที่มีอำนาจมาก อย่าเอ่ยมันโดยไม่มีเหตุผลเด็ดขาด โอ้ ขอโทษครับ เพอร์ซี่ ฉันต้องขอบอกว่า ไครอน บรันเนอร์ พูดแทรกขึ้น ฉันดีใจที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ มันนานมาแล้วที่ฉันได้ไปเยี่ยมบ้านของคนที่น่าจะเป็นสมาชิกของค่าย และฉันคงจะไม่ดีใจนักถ้าที่ทำมาทั้งหมดต้องเสียเปล่า เยี่ยมบ้านเหรอครับ ที่โรงเรียนยองซี ฉันพยายามสอนเธอ เรามีแซเธออยู่ทั่วไปในหลายโรงเรียน แน่นอนเพื่อคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัย แต่โกลเวอร์รีบแจ้งมาที่ฉันทันทีที่เขาได้พบเธอ เขารู้สึกได้ว่าเธอมีความพิเศษ ฉันเลยตัดสินใจไปที่อัพสเตท เกลี้ยกล่อมครูสอนภาษาละตินคนก่อน อืม ให้ลาพักงาน ผมพยายามนึกถึงช่วงต้นเทอม จำได้รางๆว่า นานมาแล้วเคยมีครูสอนภาษาละตินที่ไม่ใช่คุณบรันเนอร์ ในสัปดาห์แรกที่ผมเข้าเรียนที่ยองซี แต่แล้วเขาก็หายไปโดยไม่รู้สาเหตุ และคุณบรันเนอร์ก็เข้ามาสอนแทน ครูไปที่ยองซีเพื่อสอนผมโดยเฉพาะเลยเหรอครับ ผมถาม ไครอนพยักหน้า ความจริงแล้วตอนแรกฉันไม่แน่ใจในตัวเองนัก เราจึงลองติดต่อแม่ของเธอ และบอกให้ทราบว่าเรากำลังจับตามองเธออยู่ เผื่อว่าเธอพร้อมที่จะมาอยู่ที่แคมป์ฮาฟบลัดนี้ แต่ดูเหมือนเธอยังมีอะไรมากที่ต้องเรียนรู้ ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงที่นี่ได้ และนั่นก็เป็นการทดสอบขั้นแรก โกลเวอร์ คุณดีพูดอย่างหมดความอดทน นายจะเล่นหรือเปล่า เล่นครับ โกลเวอร์ลากเก้าอี้ตัวที่สี่ออกมานั่งด้วยมืออันสั่นเทา ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเกรงกลัวชายตัวเล็กอ้วนม่ออ้วนม่อต้อที่สวมเสื้อเชิ้ตฮาวายลายเสือคนนี้นัก นายเล่นไพ่พินอคเคิลเป็นใช่ไหม คุณดีจ้องมองผมด้วยสีหน้าสงสัย ไม่เป็น ผมตอบ ไม่เป็นครับต่างหาก เขาพูด ครับ ผมทวนคำ และเริ่มชอบผู้อำนวยการค่ายคนนี้น้อยลงเรื่อยๆ อืม เขาพูดต่อ เมื่อพูดถึงเกมการละเล่นนอกเหนือจากการต่อสู้ของแกลดิเอเตอร์กับเกมแพ็กแมนแล้ว นี่นับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเลยทีเดียว ฉันอยากจะให้เยาวชนผู้มีอารยธรรมทุกคนเล่นเกมนี้เป็นกันทั้งหมดจริงๆ ฉันมั่นใจว่าเด็กคนนี้ค่อยๆเรียนรู้ได้ ไครอนบอก ได้โปรดเถอะครับ ผมพูด ที่นี่มันที่ไหน แล้วผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ คุณบรัน เอ่อ ไครอน ทำไมครูต้องไปที่โรงเรียนยองซีเพื่อสเพื่อสอนผมโดยเฉพาะด้วย